ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ต้อนรับครับตอนเขาช่องวุธกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องเด้อ วุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกเอ่อทุกคนนะครับ ทุกพื้นที่นะครับก็ มื้อนี้ก็ อ่าเดินทางมานะครับ มาเล่น ร้านพี่ชาย FC นะครับร้านมาวิน เซียงกง
เซียงกงครับผมใช่ไหมนะครับ
นะครับ อ่ากับ มาเพิ่งมาฮอดนะครับแบบ
ไป ครับผม
ไปครับเข้าไปทางในครับ
ครับผม อ่าเข้ามาแล้วนะครับเด้อ ไปครับพี่น้อง ลงไป พบกับพี่มาวินกันเลยครับ ครับ ร้านมาวินเซียงกงนะครับ อยู่บ้านหนองแปน เด้อครับ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมมาเจอพี่ไส้เลยครับพี่มาวินครับครับผมสวัสดีครับพี่มาวินครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ได้ดีใจดีใจดีใจ
สวัสดีครับ
น้องนุ่งว่าเหรียญน้ำ
ครับผม
นี่เนาะ
มา
วุธกาฬสินธุ์เจ้าของเพลงวาสนา
ครับผม
ดีใจน้องนุ่งว่าเหรียญน้ำ
มาฮอด เอ่อร้านมาวินนะครับ
เออมาวินเชียงกง อ่าขายพวกรถอะไรรถนี่แหละ
มา เบิ่งนะครับ
อ่าอ่า
ครับเยี่ยมชมเลยครับพี่พี่ไส้ครับ
อ่าได้ได้เอาเด้อเด้อเด้อว่าไอ้เยี่ยมมึงลานด้วยไป
อ่า
เบิ่งไปไปเยี่ยม
สวัสดีครับพี่เดอครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้มาจากไหนคือได้มา
ครับผมมาเล่นอ่า
ครับผม
ร้านพี่ชาย
โอ้ มามามาพาไปดูว่า
ครับผม
ครับ
โอ้หมู งานหลายปะ
นี่ก็
เออยัง
เรื่อยๆ
เครื่องพวกนี้เขาก็แยกมาเขาก็ไว้แต่ขายอยู่เด้ อ่า
ครับ
โอเค นี่แหละออกมา
พี่มาวินครับไอ
ครับผม
พี่น้อง เอฟ ซี นี่บางคนเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
ไออะไรเสี่ยงกงเนี่ยมันเป็นของรถหยังบ้างนะครับ
เป็น
บอกให้พี่น้อง เอฟ ซีฟังหนะครับผม
รถเป็นขั้นที่เขาซื้อออกมาแล้วเขามาชำแหละแยกอะไรขายจังซี่นะ ถ้าขั้นใดสภาพดีเขาจะจอดขายเป็นขั้นเขาจะแยกขั้นหน้าไว้จังนึงแยกเฟี้ยงท้ายไว้จังนึงแยกเครื่องเกียร์ไว้จังนึงสินะโอเค
อ๋อ ครับผม ครับ
มันผู้ใดสามารถอยากมาเบิ่งเยี่ยมชมก็มาคุยกัน
ครับผม
สนใจ
อ่าอ้ายครับร้านเฮานี่อยู่หม่องใดเนาะบอกพี่น้อง เอฟ ซี ของวุฒิกาฬสินธุ์นะ
อยู่ถนน อ่าย่างตลาดบ้านบ่อเนี่ยครับผม
ครับ
อ่าพิกัดก็อยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงหนองแปนประมาณกิโลหนึ่ง
ครับผม
อ่า
อ่าอำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมครับครับอ้ายครับ พาพี่น้องเยี่ยมชมนะครับผม
ครับผม
นะครับกำลังขุด เราจะเทพื้นใหม่เนี่ยตอนนี้นะ
อันนี้พิษเทพื้น
ครับผม
<laughs> รถแมคโครว่า
ช่างแมคโครเสียเอกมา เสียเอกโคราโคราเสียเอก
<laughs>
นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งรถบ่
แต่ว่าเป็นพวกตู้รถบ้านเอกหลายเนี่ย
นะ นะ
ครับ
เพราะว่าเหมาะสำหรับเอาไปเฮ็ดร้านขายกาแฟ เฮ็ดตู้ขายลาบเป็ดเป็นบ้านนอนบ้านนั้นก็ได้เด้ออีดีเด้อมัน อ่างาม อ่า
ก็บ่บ่แพงแม่นบ่
บ่แพงบ่แพงบ่แพง
ฝากฝากช่องหน่อยเด้อนี่เด้ออันนี้ช่องช่องมาวินครับพิมพ์เข้าไปว่ามาวินเซียงกงหนองแปน
ขอขอฝากช่องน้ำเลยนะครับ
ครับพี่มันมีช่องอยู่ด้วยครับ
อ่าช่องมาวินเชียงกงบ้านน้องแปนช่องผม
ครับผม
อีกช่อง
มา
แล้วก็พี่เดอะพี่เดอะก็มีช่องนะครับ
ช่อง
ครับผม
สีบุญเรือง
พี่เดอะ
บอย่อบอย่อ
ครับผม
กำลัง
อ่า
ครับผม
ใจนะ
อ่า
เบา
อันนี้
คนกาฬสินธุ์คือกัน
ย่อครับ
อันนี้ช่องยัง
ช่องวุฒิกาฬสินธุ์
วุฒิกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมครับ
โอ้กาฬสินธุ์มาเยี่ยมชม
เลยมาเยี่ยมชมกันครับมีคนละช่อง
ครับโอ้
<laughs>
เยอะแยะ ผู้ใดสนใจกันมาเบิ่งนะครับรถบัสนะครับอยู่กาฬสินธุ์ครับ แต่บ่ค่อยมีเครื่องเลยเจาะเครื่องออกขายไปแล้ว เดี๋ยวสิไปเอาอีกคันหนึ่ง งามๆเลยผู้ใดสนใจรถบัสอยากแล่นนักเรียน มีคันหนึ่งงามๆเลยครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวใครอยากอ่าผู้ใดอยากเห็นอยากได้รถบัสงามๆก็เข้าไปเบิ่งในช่องนะครับ
ฝากติดตามไว้
ครับผม
เดี๋ยวถ้ารถมากก็จะรีวิวในช่องมาวินครับสีบุญเรื่องสองช่องนะครับ ครับหลาย รถบัส หลายเป็นพวกอะไรพวกนี้แบบนี้ครับ ช่วงนี้ยังบางๆเลยนะช่วงช่วงว่างหันไอ้บุ้ยว่างจอดเลยอ่ะตอนนี้
ครับ
อันนี้โบแมนแมคโครมาตัดนะครับมันเป็นโคเสียเอกนะเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นแมคโครเพิ่นมารับจ้างครับผมบ่ได้มาซื้อมาขายนี่เป็นเพิ่น
รับจ้างรับจ้างนะ
เอามาเป็นเฉพาะกิจแล้วครับเนาะตัวนี้เฉพาะกิจครับผม
มารับจ้าง อ่าแมคโครจ้าง
เดี๋ยว ดูครับทั้งข้างหลังเลยครับใช้ได้ในรถบัส
คันคันใดครับไอ้
งาน เดี๋ยวไปแลกนักเรียน
อ๋อ
ตอนนี้กำลัง
อันนี้มี
เรื่อง
ระยะเวลาบ่ครับในการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหยังมันใส่ระยะเวลาปานใดไอ้คือรถไอ้นักเรียนเฮานี่สีเหลืองๆนี่
ส่วนมากจะว่าเขาได้เปลี่ยนนะ
บ่บ่ได้เปลี่ยน
มีแต่เครื่องใส่ได้
แม่นบ่ครับ อ๋อ
นอกจากว่าลูกค้าอยากได้เครื่องจังสิเขาก็สามารถตัดให้คือจังพวกมันนี่เห็นบ่อ่าไปเบิ่งไปเบิ่งหน่อย
ครับ ครับครับ
เครื่องตอนนี้ลูกค้าอยากได้เครื่องเขาก็ชำแหละทำการรีหลอกเลยเนี่ย เห็นบ่เห็นแต่หัว
อ๋อ ครับครับ
เลยอยากให้พี่น้อง ของวุธกาฬสินธุ์พี่น้องของศรีบุญเรืองพี่น้องของมาวินเซียงกงเนี่ยนะครับอยากให้มาเห็นลานเยี่ยมชมลานนะนะแอนว่าล่ะ แต่ที่ได้หูจักไป
คือว่าดังแล้วติดตามอยู่เด้ เขาดังๆเนี่ยเนาะ ไม่ค่อยได้ยินเด้ ติดตามอยู่เป็น เอฟ ซี อยู่ตั้งแต่ไปหาพี่จอนนี่เห็นว่าเฮ็ดจังไดยังได้ไปสิเด้อ่ามัน
ก็ ตั้งใจสิไปร้องเพลง
เอ่อเพื่ออนาคตของเราเนาะ
เลยไปอยู่ในค่ายของมันเลย
เพลง
มีผลงานเพลงจะเพลงแล้ว
ก็มี สามสี่เพลง
เพลง
เพลงแรก
เพลงอย่างเพลงแรก
วาสนา
เพลงแรกของวาสนา
แล้วก็ใต้พร้อมหัวใจ
อ่า
แล้วก็ ล่าสุดกันบ่อยู่
บ่อยู่ นี่บักหมาหน่อยเลย
cover cover
โอ้หมาหน่อยเพลง cover
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมอยู่ช่องมาวินครับสีมูเรื่องเด้อเดี๋ยวจะให้เพิ่นร้องเพลงในช่องของผม
อ่า ผมเสยคนร้องเพลงให้ฟังจักเพลงเนาะ
งาน เพิ่นเนี่ยเป็นเกียรติอย่างดี
อ่าเอาเอาเพลงให้เป็นเกียรติอย่างดี
โอเค ไอ้ครับอ่าสุดท้ายนี่อยากให้ฝากหยังแน่ครับผมพี่มาวินครับ
นะ อ่ะ
ก็ผมก็อยากให้ฝากติดตามช่องของมาวินเชียงของบ้านน้องแปนอ่าช่องหนึ่งช่อง YouTube แล้วก็ของศรีบุญเรื่อง ไหลย่นแล้วก็ของช่องวุฒิกาฬสินธุ์นี่แหละครับอยากให้ติดตามสามช่องนี่แหละ
ผู้ใดหาอะไรตัวใดก็
อ่า
ติดต่อมาได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง หก สาม สี่ สองนะครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากได้อะไรเป็นอะไรมีทุกชนิดครับผมมีแต่มอเตอร์ไซค์ครับเครื่องบินเรือดำน้ำผมมี
อ่า
ครับผม
จะมีแต่อาจะเป็นพวกรถบรรทุกครับเนี่ยรถบรรทุกรถครับก็พอมีอยู่ รถเก๋งรถอย่างก็พอมีอยู่มาเบิ่งได้ครับผม
รถบัส
ครับผม
อ่า
พิกัดก็อยู่บ้านน้องแปนครับ
เดี๋ยว
วุฒิครับฝากไอ้
อ่ะ
ให้ไอ้ไส้เนี่ยพี่มาวินกับพี่เด้อเนี่ย
อ่า
ก็
อ่าฝากไอ้
ฝาก ผู้ใดผ่านมานะครับ
หรือว่าเยี่ยมชมได้
เยี่ยมชมโทรโทรมาติดต่อได้นะครับผู้ใดอยากได้
ผู้ใด อ่าผู้ใดอยากได้เครื่องอยากได้รถอยากได้อะไร
อะไร ครับ
อ่า
มามามาเบิ่งได้เนาะ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี่สิพาไป
นะครับ
ให้น้องไส้เนาะวุฒิกาฬสินธุ์เฮาน่ะ
ครับครับครับ
เจ้าของผลงานเพลงที่กำลังโด่งดังอยู่จะจะให้ร้อง
ครับ เอาอีกช่องหนึ่งเนาะ
อ่าจะให้ร้องเพลงให้ฟัง
อ่าอ่าครับครับครับ
อ่าแป๊บไปครับ
โอเคครับถ้าสั้นก็ อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับผมคลิปหน้า วุฒิจะพาไปใส่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนติดตามเด้อครับเด้อคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งจวดจวดสวัสดีครับ
ครับครับ